เติมน้ำปอมแปมครับ ต่อไปนี้ข้างหน้าจะมีอะไรเรารอเราอยู่เราก็ไม่รู้นะครับ นั่นไงครับ ต้องระวังนะครับ มันเหมือนเป็นกับดักนะครับ จะไปมันจะมีช่อง เอามันจิ้มกันครับ อ๋อ แหวะโดนแดกครับดูนะครับ อ๋อจำได้ครับจำได้ครับมันต้องมาตรงนี้ครับ ต้องเอาเฮี้ยนี้ข้างบนให้มันร่วงมาครับ จำไม่ได้ทำไง มันจะมีอ๋อเข้าใจครับอ๋อจำได้ครับ คือต้องให้มันทุบก่อน นี่ครับดูครับ ตัวอย่างครับ แล้ว ก็ทุบ เนี่ยข้างล่างก็จะหล่นมาครับ ขอต้องอีกทีครับ มันไม่ร่วงครับ เฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้เฮ้ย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 จิ้มกูเลยจิ้มกูเลย เออจิ้มกูเลยควาย ลงครับลงมาครับ เจ็บมาครับ เนี่ยต้องทำอย่างนี้ครับ ก็ ทั่วได้เข้าให้ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้วน เอ้า ว้าไกลละไปครับ ทำไมครับผิดพลาด จากที่มันล่วงมาแล้วใช่ไหมครับดึงมาครับ ก็จะไปฝังก่อนครับ มันต้องให้ครบทุก3นิ้วนะครับ โชว์เดย์เขาให้ครับ นิ้วหายไปครับนิ้วหนึ่งครับ นะไอ้นี่ก็จะปรับมาใช่ไหม เฮ้ยแล้วก็ โชว์เดย์ไอ้สัตว์ไม่โดนครับ โชว์เดย์สัตว์ โชว์เดย์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ยังไม่พร้อม ครับแล้วก็ โชว์เดย์ครับโอ้ยหักครับ วิ่งไปครับวิ่งไปครับ มันไปแล้วครับเราก็วิ่งไปครับ เดี๋ยวตอนหลังมันจะวิ่งตามเราครับผมจำได้ เคยเล่นอยู่ รอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่ากลัวครับแม่งไม่รู้จะมีอะไรมาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆวิ่งต่อไปครับ เกี่ยวอะไรวะ จะมีน้ำหนองที่อะไร มานะ เอาแล้วครับ แมงมุมขยุ่มหลังคาครับ ติดครับ แล้วก็จะโดนทำใยนะครับอ้าวไม่ใช่ นะครับ โดนม้วนเป็นตัวหนอนนะครับ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย จากนั้นเราก็จะโดนห้อยไว้นะครับ นี่ครับได้สองเส้นครับ แล้วก็ขยับครับ ได้ก็จะขาครับ เฮ้ยครับอย่างนี้ครับขยับไปครับ ขยับครับขยับขยับ ลงครับ เอื้อ แล้วก็กระดึงโดดไปครับ ไกลดีนี่ ตกไปนี่ตายเลยนะครับ ต้องเริ่มใหม่ เราจะทำเวลาครับกระโดดไปครับ โดดไปครับ โดดไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยนิดเดียว กิ้งหินไหมครับ หลบครับหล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 บไอ้สัตว์หลบ ไปครับ เลย เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว นะครับไอ้เหี้ยแมงมุมมาอีกแล้ว มึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้วคิดว่ากูไม่เห็นแล้ว มึงพลาดแล้ว นะครับอ้วได้หลุดแล้ว เร็วเร็วใส่เกียร์มาตื่นดิสัตว์ตื่นไอ้เหี้ยตื่น เออปิดเร็วเร็วไอ้เหี้ยว่าแต่นอนเนี้ยเร็วเร็วเร็ว นี่อะไรเกี่ยวหัววะช่างมันครับ เฮ้ย ดักครับ นะครับ เฮ้ยนี่ครับนี่ครับ ดักมันเยอะครับลีลามันเยอะครับ ไต่ขึ้นหน่อยเฮ้ย แทงมันหน่อยครับ เพิ่มความแรงครับ วี วี เอาละไปเลยครับแมว ไปครับฟิลนิ่งครับ ปลากัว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  ไปปลากัว อันนี้ต้องโอ้โหสุดยอด บัญชีล้างโคตรครับ